สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับครูมุกอีกแล้วนะคะ และในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองค่ะ เรื่องวัสดุและอุปกรณ์ทางเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งหัวข้อที่เราจะนำมาเรียนรู้กันนะคะ ก็คือหัวข้อความรู้เกี่ยวกับวัสดุค่ะ เรามาดูกันค่ะ ว่าวัสดุแต่ละประเภทจะมีความเหมือนความแตกต่าง หรือมีคุณสมบัติยังไงกันนั้น เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
วัสดุแบ่งออกเป็นสองประเภท คือโลหะ และอโลหะค่ะ โลหะ เป็นวัสดุที่ได้จากการถลุงแร่ โดยแร่ต่างๆนั้นจะยังไม่สามารถนำไปใช้งานได้ จำเป็นต้องนำมาผ่านกระบวนการถลุงแร่เสียก่อน หลังจากถลุงแร่แล้ว จะสามารถนำไปยืดหรือแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ค่ะ คุณสมบัติโดยรวมของโลหะคือ นำไฟฟ้า นำความร้อน ยืด และตีเป็นแผ่นต่างๆได้ โลหะแบ่งออกเป็นสองชนิด คือโลหะประเภทเหล็ก และโลหะนอกกลุ่มเหล็กค่ะ โลหะประเภทเหล็ก เป็นโลหะที่มีเหล็กเป็นส่วนประกอบหลัก เช่น เหล็กกล้า เหล็กเหนียว เหล็กแท่ง เนื่องจากเป็นวัสดุที่มีความแข็งแรง จึงนิยมนำมาใช้เป็นโครงสร้างของเครื่องจักร และเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆค่ะ โลหะนอกกลุ่มเหล็ก เป็นโลหะที่ไม่มีเหล็กผสมอยู่ เช่น ตะกั่ว ทองแดง ทองเหลือง ทองคำ โดยวัสดุเหล่านี้จะมีน้ำหนักเบาและมีคุณสมบัติที่เด่นชัดในการใช้งานต่างๆค่ะ เช่น ทองแดง สามารถนำไฟฟ้าได้ดีกว่าโลหะประเภทอื่น เหมาะกับการนำมาใช้เป็นสายไฟ ทองเหลือง เป็นวัสดุที่สามารถนำความร้อนได้ดีกว่าโลหะประเภทอื่น สามารถนำไปใช้เป็นวัสดุในครัวเรือนในเรื่องการหุงต้มได้ค่ะ อะโลหะ เป็นวัสดุที่มีสมบัติเป็นฉนวนไฟฟ้า ฉนวนความร้อน มีอัตราการยืดตัวต่ำ ไม่สามารถตีแผ่เป็นแผ่นบางได้ ซึ่งในปัจจุบัน วัสดุประเภทอะโลหะ จะถูกนำมาใช้งานมากที่สุด และมีบทบาทในภาคอุตสาหกรรมการผลิต อะโลหะ แบ่งออกเป็นสองชนิด คือวัสดุจากธรรมชาติ และวัสดุสังเคราะห์ วัสดุจากธรรมชาติ คือวัสดุที่เกิดมาจากธรรมชาติ ที่ถูกนำมาใช้โดยอาจอยู่ในสภาพเดิม หรือต้องผ่านกระบวนการปรับปรุงคุณภาพ เช่น ไม้ ไม้มีคุณลักษณะเด่นคือ สามารถดูดซับเสียงได้ นำความร้อนได้ เป็นฉนวนป้องกันไฟฟ้า และนิยมนำมาแกะสลัก ยางไม้ ได้มาจากการกรีดยาง คุณสมบัติคือ มีความยืดหยุ่นสูง กันน้ำได้ ไม่นำไฟฟ้า ไม่นำความร้อน และสามารถนำมาแปรรูปได้หลายอย่าง เช่น รองเท้า หมอน ผ้า ได้มาจากการทอเส้นใยของไหม ฝ้าย หรือขนสัตว์บางชนิด นำมาใช้เป็นเครื่องนุ่งห่ม เนื่องจากผ้าเป็นวัสดุที่มีความอ่อนนุ่ม มีน้ำหนักเบา ดูดซับน้ำได้ดี แต่ไม่สามารถกันน้ำได้ค่ะ วัสดุสังเคราะห์ เป็นวัสดุที่สร้างขึ้นใหม่จากการผสมกันของวัสดุหรือสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป ด้วยกระบวนการทางเคมี เช่น การหลอม การกดขึ้นรูป การอบด้วยความร้อน ซึ่งวัสดุที่สร้างขึ้นใหม่นี้จะมีคุณสมบัติที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลที่แน่นกว่าเดิม เช่น ไม้สังเคราะห์ พลาสติก เซรามิก แก้ว ไม้สังเคราะห์ เป็นไม้ที่เกิดจากเกล็ดไม้รวมกับวัสดุชนิดอื่นๆ เช่น พลาสติก ปูนซีเมนต์ ซึ่งวัสดุที่เกิดขึ้นจะเรียกว่าวัสดุประกอบค่ะ และมักจะนิยมนำมาผลิตเป็นเฟอร์นิเจอร์ค่ะ พลาสติก เป็นสารประกอบอินทรีย์ที่สังเคราะห์ขึ้นและใช้แทนวัสดุธรรมชาติ บางชนิดเมื่อเย็นลงจะแข็งตัว เมื่อถูกความร้อนจะอ่อนตัว และบางชนิดก็จะแข็งตัวอย่างถาวรค่ะ ซึ่งพลาสติกจะแบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะ ประเภทที่หนึ่ง เทอร์โมพลาสติก เป็นพลาสติกที่นิยมมาก เมื่อโดนความร้อนจะหดตัว และสามารถนำมาขึ้นรูปได้ง่าย เช่น อะคริลิก ไนลอน เราจะเห็นกันมากโดยเฉพาะ ขวดน้ำ ปากกา ถุงพลาสติก พลาสติกชนิดนี้นะคะ จะสามารถนำมารีไซเคิลได้ค่ะ ประเภทที่สอง เทอร์โมเซตติ้ง เป็นพลาสติกที่เมื่อทำให้แข็งตัวแล้ว จะไม่สามารถนำมาแปรรูปได้เลย แต่พลาสติกชนิดนี้จะมีความแข็งแรงเป็นพิเศษนะคะ เช่น เก้าอี้พลาสติก กันชนรถ ท่อน้ำ พี วี ซี และที่จับกระทะค่ะ เซรามิก เป็นเครื่องปั้นดินเผา หรือเครื่องเคลือบดินเผา ที่ใช้วัตถุดิบชนิดดินเหนียวเป็นหลัก ทำให้เป็นรูปทรงต่างๆ แล้วนำมาผ่านกระบวนการผลิตที่ใช้อุณหภูมิสูง มักจะนิยมนำมาผลิตเป็นภาชนะ เครื่องสุขภัณฑ์ และแจกันค่ะ แก้ว เป็นวัสดุที่เกิดจากการหลอมของส่วนผสมของสารอินทรีย์ ส่วนใหญ่มักจะเป็นซิลิก้า เมื่ออยู่ในอุณหภูมิสูง จะหลอมจนกลายเป็นของเหลว จากนั้นนำไปผ่านกระบวนการขึ้นรูป และทำให้เย็นตัวลงอย่างรวดเร็ว มักจะนิยมนำมาผลิตเป็นภาชนะ อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ และกระจกเป็นต้นค่ะ
สำหรับความรู้เกี่ยวกับวัสดุก็จบลงไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ